สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ สายบุก <laughs> สายบุก <laughs> บุกอีหยังก็ว่า
ซื้ออุปกรณ์มาแล้วต้องใช้มันครบ เพราะว่า
<laughs> เอาติ โอ้
เราซื้อเชือกดึงมาแล้วต้องใช้มันครบ
ติ ลากหม่องใดก็ว่า <laughs> โอ้ย หมาก็เห่า <laughs> ขออนุญาตหัวขวัญนะจ๊ะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง เออ เอา เอา สิเป็นสองคัน
มันมื่นแม่
ขีดต่อไหม เอา <laughs> ไอ้นนท์ รถไถเลยค่ะ คันนั้นกระจม เออ รถไถเลย รถอันนี้เอาบ่อยู่แล้ว อุ้ย มันก็มื่นบักคัก
บ่ มันค้ำท้อง
เอาติ
แม่ มันลงไปในท้อง มันลง
มันค้ำไอ้รถข้างใต้
แม่
หม่องรถเกี่ยวโยกว่ามัน
เออ หม่องเขาเลี้ยวบ่
นั่นอยู่บ่
<coughs> ไปเอาเฟียงยัดแหม
ว่าไง เอารถไถมาลากรถใน หน้าไหนล่ะ บ่ นี่มาไหนมันยังเข้าหนึ่ง
<laughs>
นี่เชือกนี่ หน้าหนองทง หน้าหนองทงนี่
โอ้ย ข่อยนายอายข่อยเด้ โอ้ แม่นอีหลี มันค้ำท้องทางหน้าตัวนั้น เอา คันนั้นก็พอคันนั้น เอา <coughs> ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว <coughs>
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
เอาขึ้นโคกพุ่นบ่ต้องลงมาแล้ว บักหอยเริ่มเข้าไงแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น เออ มาได้เสยบ่ะ โพดโพด <coughs> โพดแล้ว <laughs> อย่าลงไปอีกเด้อล่ะนั่นน่ะ ไวๆ นั่น ถอยถอยถอย แม่นเจ้าเลี้ยวไกลโพดเจ้าก็น่าจะเลี้ยวหม่องเฟี้ยงหลายๆนี่ เออ เห็นแต่ว่าเป็นแปลนบ่แม่นว่าไปได้เด้ขี้ตมเด้นั่น
เอามาแม่ต้น
<laughs> นั่งหัวอยู่ข้างเทิงพู้นแหล้ว <laughs>
ตัวคลิปนี้เขาจะว่าเดี๋ยวเบิดเวียก
เออ
เอาหายใจครับ
ก็สิเบิดเวียกตั่วอยู่บ่อยากก็ลงไปเนาะ เกิดอะไรขึ้น
ต้องให้เสียโน้นมาเมื่อกี้เสียงเสียโน้นดิ
<laughs> เอาที <laughs> มาแม่นุ่น <laughs>
ก็อยากมีส่วนร่วม
เออ เออเออเออ <laughs> โอ้จำพ่อแล้วเนี่ย <laughs>
เอารถไถ
เออไทยกำลังมา
รถไถลากไปพูดมันคุมด้วย เดี๋ยวเอารถไถออก
<laughs>
ไปนี่แล้ว
พุ่นมันก็แก่นแล้วพุ่นน่ะนี่เด้ห้อย
น้ำมันหลัง รถไถไผ
คนในบ้าน
จักแล้วคนพุ่นเด้ <laughs>
โอ้ถ่ายรถไถ
เจ้าน่ะออกมาบอกว่าจะลงมา
ถอยโยกโยก
เออ
โยก โยกเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้อยู่
เออ เออ ปั่นเอาเฟียงไว้โลดล่ะ เออ คือจั่งสิขึ้นอยู่บ่เซานี่นะ <laughs> เครื่องล้อแล้ว
ไหนๆรถไถก็มาแล้วนะ
<laughs> เจ้าอย่าไปหาเวียกให้เขาเจ้าเฮ็ดหลายเถาะ ทั้งอ้ายทั้งน้อง เออ เอา เออ เอา เออ เออ โอ๊ย เงิดเนาะ อยู่บ่อยากหาเวียก มาแล้ว รถไถมาแล้ว มาแล้ว <laughs> อยู่ เออ อยู่บ่อยาก อยู่บ่อยากหาเวียกเฮ็ด มีความรู้สึกว่าจั่งใดเกาะ ให้ถามแหน่เถาะ
บ่คันบ่เป็นวัยรุ่นบ่เข้าใจดอก เออเราทำวัยรุ่นน้องคู่อะ
<laughs>
เอาว่าไหนว่าตามกันตัว
เออ ว่าแต่น้องชวนไป ไปอย่างเดียว จักเขาสิชวนไปไส
บอกเขาฮู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายรถไถ
<laughs>
เขาบอกกันจะอยู่พุ่นเลยดิ
บอกว่าจะลงมา จะลงมา
รถไถ
เออ รถไถนั่นล่ะ ใส่ให้มันคุ้ม ไปละงึด
การมาคอนเทนต์นี่
<laughs> มาเอาคอนเทนต์
เอามอไซค์มาดึงรถพ่อชิตาขึ้นนู่นนี่
เออ ฮะ เอามอไซค์นี่ติ มันจั่งแรงบ่ ข้อยละงึดคัก
เฮ้ยไปเฮ็ดสีหัวสีไม่อีกอ่ะ
<laughs>
โอ้
เอ้า
มามือเดียวเปลี่ยนสีอ่ะ
เออ นี่ เจ้าก็บ่เข้าใจวัยรุ่นคือกันล่ะนี่ก็ได้ <laughs>
เนี่ยของแท้
มาแล้ว มาแล้ว
ซื้อรุ่นนี้
<laughs> โอ้ ข้อยสั่ง เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าสิขึ้นได้บ่นะคะ